เป็นใบการกันดีกว่าไอชี้ห้ามเลิงห้ามวิ่งห้ามเอ็นตัวเดินลาแล้วไอเอสเจจโอบัตเลโบอะไรวะ เยปักสวยไอ้เชี่ยโคตรใจเย็นสุ่มชี้ระเบิดอ่ะกีสันน่าจะโดนระเบิดอ่ะ

yêu này quá, chưa, chưa mà một tầng họ mang loa đúng ตาอะไรไม่เอ้ยสวยไม่เอ้ยไอ้โอ้ยเสียเจียวอีกแล้วเสียเจียวจริงด้วย Secured. Op four last. Down to one friendly. Op four eliminated all friendlies. <coughs> <coughs> สวยงามแล้วไอ้คนหนึ่งตายไดยไไ้ยังไงเนี่ยไอ้ยิ่งตายลงไปตัวเองตัวฟอกไอ้อข้อมาดี อ๋อลืมไปว่าในโตรมันดรอปเนี่ยว่ะเชื่อระเบิดเนี่ย <Yeah. S 1> ใช่ไหมทำไมมันเลือกไม่ได้อ่ะอะไรวะไอ้เชออี่ยแฟบุ๋มเลือกไม่ได้เหรอโดนแพทแก่

เกือบเป็นแล้วไหมล่ะไอเหีย <c oughs> <I hear. c oughs> ริงกูไม่ดูได้อย่างไรวะนั่น

Hắn mạnh Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì

Diffuser located. Disable it. Your location. Friendly. Last operator standing. Holy cat.

าแปดนะ